ชายคนหนึ่ง เก็บเด็กผู้หญิงจากกองขยะมาเลี้ยงเหมือนลูกแท้ๆตลอด ยี่สิบ ปี แต่ในคืนหนึ่ง เขากลับพบความจริงที่น่าสะพรึง เสียงหัวเราะของเด็ก กลิ่นเลือด และเงาที่ไม่ควรมีอยู่ในบ้านหลังนั้น แท้จริงแล้วเด็กที่เขาช่วยไว้ในวันนั้นเป็นคน หรือเป็นบางสิ่งที่เขาไม่เคยรู้ เสียงฝนตก เสียงประตูไม้ดังเอียด เรื่องราวนี้จะทำให้คุณขนลุกและตั้งคำถามกับคำว่า บุญคุณไปตลอดทั้งคืน อย่ากระพริบตา เพราะตอนจบของเรื่องนี้จะเปลี่ยนทุกอย่างที่คุณคิดไว้ตลอดมา ฝนตกพรำตลอดทั้งคืน เสียงน้ำหยดกระทบหลังคาสังกะสีดังแผ่วเบา กลางกองขยะที่เน่าเหม็นและชุ่มด้วยโคลน ชายวัยกลางคนคนหนึ่งกำลังค้นหาขวดพลาสติกเพื่อนำไปขาย มือของเขาสั่นเล็กน้อยเพราะความหนาว แต่สายตากลับหยุดนิ่งเมื่อเห็นผ้าห่มเก่าขยับได้เอง เสียงร้องแผ่วเบาเล็ดลอดออกมาจากข้างใต้ เขารีบเปิดผ้าขึ้น เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆนอนอยู่ในนั้น ร่างกายซีดเผือดผมเปียกโชก ดวงตาแป๋วกลมโตมองขึ้นมาด้วยความหวาดกลัว หัวใจชายคนนั้นเต้นแรงจนแทบทะลุอก เขาตัดสินใจอุ้มเด็กขึ้นมาทันที แม้ร่างเล็กนั้นสั่นเทาและเย็นเฉียบ เขาห่อด้วยเสื้อเก่าของตน พาเดินฝ่าฝนกลับบ้านไม้เก่าที่ตั้งอยู่ท้ายชุมชน หลายปีผ่านไป เด็กหญิงเติบโตเป็นสาวงาม เธอเรียนเก่งอ่อนโยนและกตัญญู ชายคนนั้นมองเธอด้วยความภูมิใจราวกับเป็นลูกแท้ๆ แต่ในคืนหนึ่ง ขณะที่ลมพัดแรงจนบ้านแทบสั่น เขาได้ยินเสียงบางอย่างจากห้องของเธอ เสียงกระซิบต่ำๆที่ไม่เหมือนเสียงคน เขาเดินช้าๆไปตามทางเดินไม้ที่ส่งเสียงเอียดอาด กลิ่นเทียนกำยานโชยออกมาจากห้อง แสงสลัวลอดช่องประตูแคบๆ หัวใจเขาเริ่มเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง เขาผลักประตูเบาๆ และภาพที่เห็นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เด็กหญิงที่เขาเลี้ยงมากำลังยืนอยู่กลางห้อง ในมือถือสิ่งที่ดูเหมือนหัวตุ๊กตาเก่า แต่ใบหน้านั้นกลับคล้ายใบหน้าของเขาเอง เธอหันกลับมาช้าๆ รอยยิ้มของเธอไม่ใช่รอยยิ้มที่เขาเคยรู้จัก แววตานั้นว่างเปล่าแต่เต็มไปด้วยความเยือกเย็น เสียงของเธอเอ่ยขึ้นเบาๆ พ่อถึงเวลาที่หนูจะตอบแทนแล้ว เขาก้าวถอยหลัง แต่พื้นไม้กลับลั่นเสียงดังราวกับเตือนถึงบางสิ่ง แสงเทียนในห้องสั่นไหว เงาของเธอยาวเหยียดบนผนัง และค่อยๆขยับเข้าใกล้เขาอย่างช้าๆ เขาพยายามถอยหลังต่อ แต่เท้าของเขาสะดุดกับขอบประตู ร่างทรุดลงกับพื้น ดวงตายังคงจ้องมองร่างของเด็กหญิงตรงหน้า เธอก้าวเข้ามาช้าๆ แต่ละก้าวเต็มไปด้วยเสียงฝีเท้าเบาเหมือนลมหายใจ ผมยาวดำขลับของเธอปกหน้า มีเพียงแสงเทียนที่ส่องให้เห็นรอยยิ้มจางๆ รอยยิ้มที่เยือกเย็นจนเหมือนแผลลึกกลางหัวใจเขา ลูกทำอะไรนะ เสียงของชายชราสั่นเครือ มือของเขายกขึ้นเล็กน้อยราวกับขอให้เธอหยุด แต่เธอไม่ตอบ เพียงแค่ยกหัวตุ๊กตาขึ้นช้าๆแล้ววางไว้บนโต๊ะไม้ หัวตุ๊กตานั้นสั่นไหว แล้วมีเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้น เหมือนเสียงคนพูดจากอีกมิติหนึ่ง ขอบคุณที่เก็บฉันมา แต่ทุกสิ่งต้องกลับคืน เขาหน้าซีดเผือด รู้สึกได้ถึงความเย็นแผ่ขึ้นมาจากพื้นไม้ กลิ่นเหม็นคล้ายเนื้อเน่าค่อยๆลอยขึ้น แสงเทียนเริ่มดับทีละเล่ม จนเหลือเพียงเปลวเดียวไหววูบอยู่ตรงหน้าเด็กหญิง เธอหันกลับมามองเขาอีกครั้ง น้ำตาเริ่มคลอในดวงตาคู่นั้น แต่ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเศร้า เป็นน้ำตาที่คล้ายกับการปลดปล่อยบางสิ่ง พ่อจำได้ไหมวันที่เจอหนูในกองขยะ เสียงเธอสั่นแต่มั่นคง หนูไม่ได้อยู่คนเดียวตอนนั้น ชายคนนั้นขมวดคิ้ว ภาพความทรงจำย้อนกลับมาอย่างรวดเร็ว เสียงฝนตกกลิ่นขยะเน่า และเสียงบางอย่างที่เขาเคยได้ยินแต่เลือกจะไม่หันกลับไปดู เธอก้าวเข้าใกล้อีก มือของเธอลูบหัวตุ๊กตาเบาๆ ผิวของมันเปื้อนโคลนและคราบเลือดแห้ง อีกคนหนึ่งยังอยู่ที่นั่น เธอพูดเสียงเบาเหมือนกระซิบกับความมืด ทันใดนั้น เสียงเคาะประตูดังขึ้นสามครั้ง ช้าหนักและสม่ำเสมอ ทุกครั้งที่เคาะ แสงเทียนก็สั่นไหวแรงขึ้น ชายชราสะดุ้งสุดตัว เขามองไปที่ประตูไม้เก่าที่โยกไปมาจากแรงลม เสียงเคาะดังขึ้นอีก และครั้งนี้มีเสียงหัวเราะเด็กเล็กๆแทรกเข้ามา หัวใจเขาเต้นไม่เป็นจังหวะ ใครใครอยู่ข้างนอกนั่น ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงหัวเราะที่ค่อยๆดังขึ้น และตามมาด้วยเสียงลากของบางสิ่งที่ถูพื้นมาทีละนิด เด็กหญิงหันไปมองประตู เธอยิ้มอีกครั้งแต่คราวนี้ใบหน้าของเธอบิดเบี้ยว พ่อหนูบอกแล้วว่าหนูไม่ได้อยู่คนเดียว ประตูเปิดออกช้าๆ ลมเย็นจัดพัดเข้ามาในห้อง เทียนดับสนิทในทันที ในความมืดสนิทนั้น ชายชราได้กลิ่นคาวเลือดแรงขึ้นเรื่อยๆ และได้ยินเสียงเท้าเล็กๆวิ่งวนรอบตัว เขาพยายามจะตะโกน แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ มือสั่นเทาเหมือนคนกำลังหนาวตาย มีบางสิ่งเย็นเยียบแตะที่ไหล่ของเขา เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นข้างหู เสียงที่คุ้นเคยแต่ฟังแล้วสั่นสะท้าน ขอบคุณที่เลี้ยงหนูทั้งสอง เขาหันขวับไป และในแสงแวมวับสุดท้ายจากไฟที่กำลังดับ เขาเห็นใบหน้าของเด็กหญิงอีกคน ซีดเผือดดวงตาขาวโพลน ริมฝีปากฉีกยาวไปจนถึงแก้ม เธอยิ้มให้เขา และพูดคำเดียวกับพี่สาวของเธอ ถึงเวลาตอบแทนแล้วพ่อ เสียงหัวเราะของเด็กทั้งสองดังแผ่วเบา แทรกเข้ากับเสียงลมที่พัดลอดช่องไม้ของบ้าน ชายชรานิ่งค้างอยู่กับที่ ร่างกายของเขาแข็งเหมือนถูกตรึงด้วยมือที่มองไม่เห็น ในความมืดนั้น เขารู้สึกถึงสัมผัสเย็นเฉียบที่เลื้อยขึ้นจากพื้น ราวกับมีงูหลายสิบตัวคืบคลานไปรอบเท้า กลิ่นขยะเปียกกลิ่นโคลนและกลิ่นเลือดเก่าผสมกัน จนแทบหายใจไม่ออก เสียงฝีเท้าเล็กๆเดินวนรอบตัวเขาช้าๆ บางครั้งใกล้จนได้ยินเสียงลมหายใจของพวกมัน บางครั้งไกลออกไปจนเงียบสนิท แต่ไม่เคยหายไปเลย ชายชราพยายามขยับ แต่แขนขากลับไม่ตอบสนอง เขามองไปรอบๆอย่างไร้ทิศทาง ความมืดเข้าครอบคลุมทุกสิ่ง เหลือเพียงเงาร่างของเด็กหญิงทั้งสอง ที่เริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆในสายตาเขา เด็กหญิงคนแรกในชุดขาวซีด ยืนอยู่ใกล้โต๊ะไม้ ดวงตาแดงก่ำเหมือนไฟลุก ส่วนอีกคนในชุดเปื้อนดิน คลานอยู่บนพื้นอย่างเงียบงัน เสียงเล็บเธอครูดกับไม้เป็นรอยยาว หนูไม่เคยลืมพ่อเลย เสียงของคนพี่ดังขึ้นช้าๆ ทุกคืนหนูได้ยินพ่อพูดกับตัวเองว่าช่วยชีวิตหนูไว้จากความตาย เธอหัวเราะเบาๆ แต่พ่อไม่เคยรู้ว่าหนูไม่ใช่คนเดียวในคืนนั้น ชายชราหลับตาแน่น ภาพความทรงจำย้อนกลับมาเหมือนฟ้าผ่า วันนั้นเขาเจอเด็กคนหนึ่งในกองขยะ แต่เขาเคยเห็นเงาอีกเงาหนึ่งขยับอยู่ข้างๆ เขาคิดว่าเป็นถุงขยะ แต่บางทีมันอาจไม่ใช่ หนูอีกคนไม่ได้จากไป เสียงเด็กคนเล็กพูดเบาๆ แค่พ่อไม่มอง แค่พ่อทิ้งไว้ที่นั่น เธอคลานเข้าใกล้ มือเล็กๆที่เย็นเฉียบแตะลงบนเท้าเขา ผิวหนังของเขาชาในทันที เขาพยายามดิ้น แต่ร่างกลับแข็งค้าง เสียงในห้องเริ่มดังขึ้นพร้อมกัน เสียงเด็กหัวเราะเสียงร้องไห้เสียงกระซิบ ดังปะปนกันราวกับกองขยะที่ฟื้นชีวิตขึ้นมา ไฟแลบจากนอกหน้าต่าง แสงวาบนั้นเผยให้เห็นภาพสุดท้ายที่เขาอยากเห็น บนผนังเต็มไปด้วยรอยมือเล็กๆ บางรอยเป็นรอยเลือดสด บางรอยลึกจนเห็นเนื้อไม้หลุดออกมา เด็กหญิงทั้งสองยื่นมือออกพร้อมกัน ในมือของพวกเธอมีของบางอย่าง กล่องไม้เล็กๆที่ปิดด้วยตะปูสนิม เธอเปิดมันออกต่อหน้าเขา ภายในเต็มไปด้วยเศษผ้าขี้ริ้ว และกระดูกเล็กๆสีเทาขุ่น พ่อรู้ไหมมันคืออะไร เสียงเด็กหญิงคนโตเอ่ยขึ้น มันคือสิ่งที่พ่อทิ้งไว้ในคืนนั้น เขาสั่นสะท้านทั้งร่าง น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เสียงหัวใจของเขาเต้นแรงราวกับจะหลุดจากอก ไม่พ่อไม่ได้ตั้งใจ พ่อไม่รู้ เด็กหญิงยิ้ม รอยยิ้มของเธอกลับเต็มไปด้วยความสงบ เรารู้ว่าพ่อไม่ได้ตั้งใจ เธอพูดช้าๆ แต่คนที่หนูทิ้งไว้เขาไม่ให้อภัย ลมแรงพัดเข้ามาอีกครั้ง ไฟเทียนดับสนิท ห้องทั้งห้องมืดมิด มีเพียงแสงสลัวจากฟ้าผ่าที่ส่องเข้ามาเป็นระยะ เผยให้เห็นเงาเล็กๆที่ค่อยๆล้อมรอบชายชรา เขาได้ยินเสียงเด็กร้องแผ่วเบา เสียงนั้นเหมือนมาจากใต้พื้นบ้าน หนาวหนาวเหลือเกิน เสียงไม้เริ่มดังขึ้นทีละแผ่น เหมือนมีบางอย่างขุดขึ้นมาจากข้างใต้ ชายชราร้องลั่นด้วยความกลัว เขาพยายามลุกแต่กลับล้มลง พื้นไม้ที่อยู่ใต้ตัวเขาเริ่มยุบลงช้าๆ เด็กหญิงทั้งสองก้าวเข้ามาใกล้ แสงฟ้าผ่าครั้งสุดท้ายส่องให้เห็นใบหน้าของพวกเธอ ครึ่งหนึ่งคือความเศร้า อีกครึ่งคือรอยยิ้มแห่งการปลดปล่อย พ่อ เธอพูดพร้อมกัน คืนนี้หนูจะพาเขากลับบ้าน พื้นไม้แตกออกทันที เสียงแตกดังสนั่น และร่างของชายชราก็หายวับลงไปในความมืดเบื้องล่าง มีเพียงเสียงฝนที่ยังคงตกไม่หยุด กับเสียงเด็กหัวเราะที่ค่อยๆเบาลง จนเหลือเพียงความเงียบเย็นเยียบทั่วทั้งบ้าน ฝนยังคงตกกระหน่ำไม่หยุด เสียงฟ้าร้องก้องสะท้อนอยู่เหนือหลังคาเก่าๆ บ้านไม้สั่นสะเทือนเหมือนจะพังลงทุกเมื่อ และใต้พื้นนั้นทุกอย่างเงียบงัน มีเพียงเสียงหยดน้ำที่ซึมผ่านรูรั่ว ตกกระทบพื้นโคลนด้านล่างทีละหยด กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นเลือดคาวฟุ้งกระจาย แทรกเข้าไปในทุกซอกไม้ทุกลมหายใจ ร่างของชายชรานอนนิ่ง เสื้อผ้าเปียกชุ่มและเปื้อนโคลน เขาลืมตาช้าๆ แสงจางๆจากรูแตกเหนือหัวเผยให้เห็นว่า เขาอยู่ในช่องว่างใต้พื้นบ้าน ซึ่งเต็มไปด้วยของเก่าที่ถูกทิ้งไว้หลายสิบปี ขวดแตก ของเล่นพัง ตุ๊กตาไม่ครึ่งตัว และกระดูกเล็กๆกระจัดกระจายอยู่รอบตัวเขา เสียงหัวใจของเขาเต้นแรงจนได้ยินชัดในความเงียบ มือสั่นเทาแตะไปที่กระดูกใกล้ตัว ทันทีที่สัมผัส ภาพในหัวก็พรั่งพรูเข้ามา เด็กหญิงสองคน ยืนอยู่กลางกองขยะในคืนฝนตกเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน เขาวิ่งไปหาเสียงร้อง อุ้มเด็กคนหนึ่งขึ้นมา แต่ในเงามืดข้างหลังมีอีกคนหนึ่งเรียกชื่อเขาเบาๆ อย่าทิ้งหนู เขาจำได้แล้ว เขาได้ยินเสียงนั้นชัดเจน แต่เขาเลือกที่จะไม่หันกลับไป เลือกรับเพียงคนเดียว เพราะเขาไม่มีแรงจะอุ้มอีก และตอนนี้ เสียงนั้นกลับมาดังก้องในหัวเขาอีกครั้ง อย่าทิ้งหนูอีก ทันใดนั้น พื้นดินที่อยู่ใต้ตัวเขาเริ่มสั่น มีบางสิ่งค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากโคลน เป็นมือเล็กๆซีดขาว นิ้วเรียวยาวแต่ผิดรูปเหมือนถูกหักหลายครั้ง มันคว้าข้อเท้าเขาไว้แน่น ชายชราร้องลั่น พยายามดิ้นหนีแต่ไม่เป็นผล มือเย็นนั้นดึงเขาให้จมลงในโคลนลึก กลิ่นสาบแรงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนขยะที่เน่าอยู่ใต้พื้นหลายปี เขาดิ้นสุดแรง ตะโกนเรียกชื่อเด็กหญิงที่เขาเลี้ยงมา ลูก พ่ออยู่ตรงนี้ ช่วยพ่อด้วย แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงหัวเราะแผ่วเบา ดังรอบตัวเหมือนมาจากกำแพง หนูอยู่นี่พ่ออยู่กับหนูแล้ว มือเล็กๆเพิ่มขึ้นทีละมือ โผล่ออกมาจากโคลนรอบตัว บางมือจับแขน บางมือจับคอ บางมือจับหน้าเขาเบาๆ ราวกับกำลังปลอบโยน เขาหายใจติดขัด โคลนหนืดๆเริ่มปิดปากและจมูก สายตาพร่ามัวจากน้ำฝนและความกลัว ก่อนที่ทุกอย่างจะดับลง เขามองเห็นเพียงดวงตาคู่หนึ่งในเงามืด ดวงตาของเด็กหญิงที่เขาเคยช่วยไว้ แววตานั้นเต็มไปด้วยน้ำตา และเธอพูดเสียงสั่น พ่อ หนูไม่อยากทำแบบนี้ แต่เขาไม่ให้อภัย จากนั้น เสียงทุกอย่างก็เงียบลงทันที ฝนหยุดตก ฟ้าสว่างขึ้นทีละน้อย บ้านไม้เก่ากลับมาเงียบสงัด ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเสียงฝีเท้า มีเพียงกลิ่นอับและความเย็นที่ยังคงอยู่ หลายวันต่อมา ชาวบ้านพบว่าประตูบ้านหลังนั้นเปิดค้างไว้ บนพื้นหน้าประตู มีรอยเท้าเล็กๆเปื้อนโคลน และกล่องไม้เล็กๆถูกวางไว้ตรงกลาง ข้างในกล่อง มีตุ๊กตาสองตัว ตัวหนึ่งสวมเสื้อผ้าเก่าของเด็กหญิง อีกตัวหนึ่งสวมเสื้อของชายชรา และใต้ตุ๊กตานั้น มีเศษกระดูกชิ้นเล็กๆวางอยู่เรียงกันอย่างเรียบร้อย พร้อมจดหมายใบเล็กเขียนด้วยลายมือสั่นๆ ขอโทษ หนูพาเขากลับไปแล้ว เมื่อสายลมพัดผ่าน กล่องไม้สั่นไหวเบาๆ เสียงหัวเราะของเด็กหญิงดังขึ้นอีกครั้งในอากาศ ก่อนจะจางหายไปกับสายฝนที่เริ่มโปรยลงมาใหม่ ราวกับคืนที่ทุกอย่างเริ่มต้นเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน รุ่งเช้าเงียบงันเหนือชุมชนเล็กๆ หมอกจางลอยคลุมหลังคาไม้เก่าทั้งแถบ เสียงไก่ขันแผ่วๆดังสลับกับเสียงลมหายใจของเมืองที่เพิ่งตื่น บ้านหลังนั้นยังคงตั้งอยู่ที่เดิม แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีกเลย กล่องไม้ที่วางอยู่หน้าประตู เปียกชื้นจากฝนเมื่อคืน แต่ยังคงอยู่ในสภาพเดิม ไม่มีใครกล้าแตะ เพราะทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เมื่อคืนได้ยินเสียงเด็กร้องเบาๆมาจากในบ้าน หลายวันต่อมา เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ พวกเขาพบเพียงช่องว่างใต้พื้น เต็มไปด้วยโคลนและเศษกระดูก ไม่มีร่องรอยของชายชรา ไม่มีร่างเด็กหญิง มีเพียงความว่างเปล่าและกลิ่นดินชื้นที่อบอวล หมู่บ้านเงียบไปนาน จนวันหนึ่งเด็กคนหนึ่งเดินผ่านบ้านนั้นในยามเย็น เขาหยุดมองประตูที่เปิดแง้มไว้ ภายในมีเงาของเด็กหญิงสองคน ยืนเคียงกันอยู่ริมหน้าต่าง แสงอาทิตย์ยามเย็นสะท้อนผมยาวดำขลับของพวกเธอ เด็กชายยกมือขึ้นขยี้ตา และเมื่อมองอีกครั้ง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้ว เหลือเพียงแสงสีทองของอาทิตย์ตก ส่องเข้ามาผ่านบานหน้าต่างแตกๆ บ้านหลังนั้นจึงกลายเป็นเรื่องเล่าของหมู่บ้าน ทุกคนพูดถึงชายชราผู้เก็บเด็กจากกองขยะ เด็กที่เขารักเหมือนลูกแท้ๆ และการตอบแทนที่ไม่มีใครคาดคิด ทุกครั้งที่ฝนตกหนัก ผู้คนจะได้ยินเสียงเด็กหัวเราะแผ่วๆ ลอยมากับสายลม บางคนบอกว่าเป็นเสียงแห่งการให้อภัย บางคนบอกว่าเป็นเสียงเตือนจากความผิดในอดีต และในคืนฝนพรำที่สุดของปี ถ้าใครเดินผ่านบ้านหลังนั้น จะเห็นแสงเทียนเล็กๆลอดออกมาจากในห้อง พร้อมเงาสามเงาที่เคลื่อนไหวอยู่ข้างใน เงาของพ่อ และลูกสาวทั้งสอง ที่ในที่สุดก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง